สวัสดีค่ะ Central แอล เอ็ม ไอ Station ขอนำเสนอ อาชีพที่รับเด็กจบใหม่และให้เงินเดือนสูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบห้า อาชีพที่เปิดรับเด็กจบใหม่และมีแนวโน้มให้เงินเดือนสูงที่สุดในประเทศไทย ยังคงเป็นกลุ่มสายงานเทคโนโลยีและดิจิทัล โดยเฉพาะตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ Data Science นักวิทยาศาสตร์ข้อมูล Machine Learning Engineer Software Developer และ Fintech Engineer เงินเดือนเริ่มต้นสำหรับเด็กจบใหม่ในสายเหล่านี้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อเดือน โดยเฉพาะในตำแหน่ง เอ ไอ Engineer และ Machine Learning Engineer ที่ตลาดแรงงานต้องการสูงมาก และมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้สายงาน Data Analyst และ Data Scientist ก็เป็นที่ต้องการสูงและให้เงินเดือนเริ่มต้นที่สูงกว่าสายงานทั่วไปอย่างชัดเจน ส่วนสายงานที่เกี่ยวข้องกับวาณิชธนกิจ Investment Banking Financial Advisory แม้จะมีความซับซ้อนและต้องการทักษะเฉพาะทาง แต่ก็ให้ค่าตอบแทนสูงเช่นกัน โดยเฉพาะในบริษัทขนาดใหญ่หรือองค์กรข้ามชาติ แนวโน้มอาชีพที่ตลาดแรงงานต้องการมากที่สุดใน ห้า ปีข้างหน้า จากการสำรวจของหลายแหล่งข้อมูลทั้งในและต่างประเทศ แนวโน้มอาชีพที่ตลาดแรงงานจะต้องการมากที่สุดในช่วง ห้า ปีข้างหน้า ได้แก่ เอ ไอ and Machine Learning Specialist ความต้องการเพิ่มขึ้นทั่วโลก และในไทยเองก็เติบโตสูงอย่างต่อเนื่อง Data Analyst and Data Scientist องค์กรทุกขนาดต้องการใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data ในการตัดสินใจและวางกลยุทธ์ Software Developer Engineer การขยายตัวของเทคโนโลยีและดิจิทัลในทุกอุตสาหกรรม ทำให้ความต้องการแรงงานสายนี้สูงอย่างต่อเนื่อง Fintech Engineer Business Analyst การเติบโตของเทคโนโลยีการเงินทำให้สายงานนี้มาแรง ผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชน การเติบโตของอีคอมเมิร์ซและการค้าระหว่างประเทศ ทำให้ต้องการบุคลากรด้านนี้มากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านความยั่งยืน Sustainability Specialist การเปลี่ยนผ่านสู่ธุรกิจสีเขียวและพลังงานหมุนเวียน Cyber Security Specialist ความปลอดภัยทางไซเบอร์เป็นสิ่งจำเป็นในยุคดิจิทัล อาชีพอื่นที่เติบโตเร็ว วิศวกรยานยนต์ไฟฟ้า Electric Vehicle Engineer นักพัฒนาแอปพลิเคชัน นักออกแบบ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ผู้เชี่ยวชาญด้าน ไอ โอ ที Internet of Things โค้ชออนไลน์ด้านสุขภาพและฟิตเนส สรุปอาชีพที่รับเด็กจบใหม่และให้เงินเดือนสูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นสายงานเทคโนโลยี โดยเฉพาะ เอ ไอ Data Science Machine Learning Software Developer และ Fintech ขณะที่แนวโน้มอาชีพในอนาคต ห้า ปีข้างหน้าก็ยังคงเน้นไปที่เทคโนโลยีดิจิทัล การวิเคราะห์ข้อมูล โลจิสติกส์ ความยั่งยืน และความปลอดภัยไซเบอร์ ซึ่งเป็นกลุ่มงานที่ตลาดแรงงานต้องการสูงที่สุด สามารถติดตามข่าวสารศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคกลางได้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ sanook ดอท คอม ขอบคุณค่ะ